ผมบ่าวคอนให้เบิ่งโอ้ยพี่น้อง โอ้ยหลังแหลกของเฮาครับ โอ้โหพี่น้องถือกบครับอ้าวพี่น้องถือกบถือกบ ผมมาหองเฮือนหอดซ่านแล้วครับบ่าวคอนเทศใส่กะละมังให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม กบพี่น้องตัวมึงใหญ่หนึ่งได้สองตัวครับตัวหนึ่งตายได้หดปลาไหลครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับเป็นยังไงลุงป้านาผู้สุขุทุกคนครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศนะครับเนาะขอพบกับบ่าวคอนลูกอีสานครับผม ในเสาร์วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับมื้อนี้บ่าวคอนกับพาพี่พาน้องมา ยามตุ้งกุ้งครับผมไม้เฮาก็ ล่องเขื่อนเนาะครับเนาะบ่าวคอนก็บ่ได้ใส่โดนแล้วครับผม ไปดูไปรับส้มกันเลยครับว่าบ่าวคอนสิโศกสิมันไปได้ครับตอนใส่บ่าวคอนก็บ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับมาใส่เหมือนๆครับผม ไปลุ้นน้ำกันเลยครับมาเสร็จได้ก้อยบ่ครับมื้อนี้ไปเลยครับ ครับผมไม้ที่บ่าวคอนใส่มื้อนี้ครับ ไต่ข้องสปริงเวย์คือเก่าครับผม เฮาก็ได้ตุ่มมาสิบหลังเนาะครับเนาะ ไปลุ้นไปรับส้นกันเลยครับว่าบ่าวคอนสิโศกสิมันไปได้ครับนี่หลังแรกแห่งมันของบ่าวคอนครับผม ลุ้นกันหลังแรกแห่งมันแล้วครับ จะมีตัวไหม ปาดพี่น้องแนมเห็นอยู่ครับ โอ้ยพี่น้อง เต้นดงเดงดงเดงอยู่ครับผมโอ้ยหมานหมานหมานครับผมไปเทียมกันอยู่ฟังครับ ผมบ่าวคอนให้เบิ่งโอ้ยพี่น้อง โอ้ยหลังแหลกของเฮาครับ กุ้งเด้อครับพี่น้องผมกุ้งกามมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับผม โอ้ยไปเทน้ำกันเลยครับป่านเทน้ำกันหลังแหลกแห่งมันครับผม โอ้ยพี่น้องเว้ย ตอนซ่อนหาเลยครับเป้ย กุ้งกล้ามทั้งนั้นเลยมีแต่ตัวใหญ่ๆ กระปูก็ได้ครับผม ลุ้นน้ำกันไปยาวๆเด้อครับมื้อนี้บ่าวคอนได้ตุ่มมาสิบหลังครับผม ครับไปครับไปลุ้นน้ำกันอีก บ่าวคอนใส่หลังที่สองครับ เบิ่งน้ำกันเลยครับผมที่โซสิมานบ่ ไปเลย โอ้ปลาไหลก็ได้พี่น้อง ปลาไหลปลาไหล คือคนปลาไหลครับผม โอนโตนเลยครับผม หลังที่สองครับผม มีกุ้งมีปลาไหลปลาขาวครับผม หลังนี้ ปลาไหลก็ได้ผัดครับเฮ้ย พี่น้อง เอาครับ หมันแล้วครับหมันแล้วครับไปลุ้นน้ำกันดีครับผม ทางหนึ่งเบาขอนใส่ โอ้โหเนาะ โอ้โหพี่น้อง ปลาทั้งนั้นเลยโอ้หมันหมันครับผม ล็อกเสดิร์ด โอ้ย เทน้ำกันเลยครับผม ปลากระเดิดปลาขาวปลาซิ่วห่อนี่ก็ตากไว้ตำปลากระเตาครับพี่น้อง กินกับลวกผักกูดผักน้ำโอ้ยแซ่บสุดยอดดีเลยครับผม ครับผม ไปเทไปลุ้นน้ำกันนี้ครับครับผมเมืองหลังนี้น้ำกันครับ น้ำใสแห้งขนาดครับพี่น้อง ถูกบ่เนาะคือบ่ติง โอ้โห โอ้ ถือปลาครับผม ทั้งปลาทั้งกุ้งครับผม โอ้ยปลาเนี่ยสิวแลนแซวครับพี่น้องคนบ่เขา มีตัวบ่ โอ้โหพี่น้องถือกบครับอ้าวพี่น้องถือกบถือกบ ถือกบครับถือกบ โอ้ยจะจะเลยครับผม บอกความที่จับกบให้พี่ให้น้องมึงก่อนครับ กบเอฟครับผมบ่ได้ปนแล้วครับบาน สวยๆเลยครับผม เอฟเอฟเลย หมานแล้วครับผม ครับผม กุ้งก็ถือหลายเกินครับหลังนี่ ได้ทั้งกุ้งทั้งกบ เรียบร้อยครับผม ผม ถึงกุ้งถึงปลาถึงกบแล้วครับ ไปไปดูน้ำกันอีกครับ เบื้องหลังนี้น้ำกันครับพี่น้อง ทางน้ำไหล เท่าผมจะขึ้นไปลาย โอ้ยพี่น้อง โอ้ โอนตุนมึงไงเลย เทั้งบกหอยเทั้งปลาเทั้งเท่าเทั้งกุ้งครับผม ไปไปเทน้ำกันครับผมเทน้ำกันเลยครับผม โอ้ยพี่น้อง ตะซ้อนขนาดเลยครับวันนี้ นี่ครับพี่น้อง โอ้ยหลังนี่ ถือขนาดครับ ผู้ดีก่อยเต็มแสบๆพี่น้อง เรียบร้อยครับผม ครึ่งกระติกหน่อยเข้าแล้วครับผม เบาความใส่จมไว้เห็นแต่ขาวๆพี่น้องเหมือนน้ำกันครับสิถือว่า รุ่นน้ำกันเลย ลงเด้งลงเด้งคือเก่าครับผม นี่ครับ อุ่นต้นอยู่ครับผมมาเทน้ำกันอีกครับ หลังนี่ถือกุ้งถือปลาบูครับพี่น้อง ปลาบูกุ้ง เฮ้ย กุ้งงามๆครับ มีแต่สวยๆงามๆทั้งนั้นเลยครับผมไปลุ้นน้ำกันอีกครับ บ่อขอดปลูกไว้อยู่ครับ เหลืออยู่สองหลังครับพี่น้องเบิ่งทำกันหลังนี่ครับ จะถูกไหมอู้แมงกะเตาลอยตัวหนึ่งครับ อู้พี่น้อง โอ้โหคือเก่าครับผม ครับ ครับ อุ้ย สุดๆเลยครับผม อุ้ย ครับพี่น้อง ทั้งแมงตะเตาทั้งกุ้งทั้งปลาคือเก่าครับผม อาเทียมกันครับ แมงตะเตา หลังนี้ก็มันคือกันครับพี่น้องเฮ้ย มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆครับพี่น้องมึงเถอะ ไปไปลุ้นน้ำกันอีกครับผม เชือกเนาะ ได้แล้วครับ อู้หู ป้าติดตัวพี่น้อง กบเอฟอีกแล้วครับผม กบอีกเอฟอีกแล้วครับเอฟอีกแล้วเอฟอีกแล้ว เรียบร้อยเลยครับเอฟไง เฮ้ย ตุกจั่วคือเก่าครับผมไปครับเทน้ำกันครับ เทน้ำกันหลังสุดท้ายครับผมหลังสุดท้ายเขาก็มัน กรบอีกแล้วครับผมแต่ว่าเรียบร้อยครับตัวนี้ มันแซ่ดำนะครับเนาะอู้ตัวใหญ่เลยครับพี่น้องอู้กุ้งเต็มแซวเลย ป้าติโถ ครับเอฟใหญ่ครับผม อู้ไปออมครับผมไปออมไปปนแซ่บๆเลยครับ อู้ขักหลายครับลังนี่ ครับเครื่องกระติกเข้าเลยครับผม สุดยอดอีหลีครับมื้อนี้ สวัสดีครับก็ได้เวลาเบิ่งผลงานของบ่าวคอนแล้วครับผมมาใส่ตุ่มกุ้งไว้เนาะครับเนาะ มาลุ้นมารับชมกันเลยครับว่าบ่าวคอนสิโศกสิมานมาได้ครับมื้อนี้ตุ่มเฮาได้มาสิบหลังครับผม มาลุ้นน้ำกันครับ ครับผมอุ้ย คักอยู่เด้อครับพี่น้องมื้อนี้ ครับ ได้กบ สองตัว กุ้งกระปูปลาครับผมปลาไหลก็ได้ครับผม โอ้ยสุดยอดอีหลีครับผมเครื่องกระติกหน่อยเขาเลยครับ เฮ้ยกบก็มีแต่ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง ถือว่ามันสุดยอดคักอีหลีครับมื้อนี้ บ่าวคอนกับบริษัทมานี่โดนแล้วเนาะครับเนาะ มาทดสอบเบิ่งมื้อนี้ก็เอเล่เลยครับผม ช่วงนี้เห็ดก็บ่ค่อยมีครับผมเห็ดก็วายเนาะครับเนาะ บ่าวคอนเลยว่ามาใส่ตุ่มกุ้งเบิ่งครับ หมานอีหลีครับผมสุดยอดเลยครับผมเย็นกับตุ่มใหญ่เลยครับผมหมานหลายอย่างแห้งขนาดครับผมมื้อนี้ ลางมื้อก็หมานลางมื้อก็บ่หมานครับการหาอยู่หากินครับผมแต่ว่ามื้อนี้ถือว่าหมานสุดยอดอีหลีครับผมแต่ว่าไปฮอดเฮือนบ่าวคอนก็สิเทเลือกออกให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ ว่ากุ้งปูปลาเฮาสิได้น้อยหลายปานใดครับบ่าวคอนก็สิคัดแยกกันอยู่บ้านครับผม อีกเทื่อนึง บ่าวคอนขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมบ่าวคอนลูกอีสานแล้วครับขอบพระคุณหลายๆครับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับเนาะ บ่าวคอนก็ขอฝากไว้อีกครับคลิปนึงครับฝากไปยังแม่ใหญ่ลุงป้านะครับบุตรครูทุกคนครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศนะครับเนาะสอนมากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานเด้อครับผมบ่าวคอนลูกอีสานมีกำลังใจให้คลิปต่อไปครับ คลิปหน้ามาลุ้นกันไหมครับผมบ่าวคอนเป็นไทยครับคลิปนี้ขอหยุดเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ ไปลุ้นร่วมกันอยู่บ้านอีกคืนนึงครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมไปเลยครับ ผมมาหองงานหอดซ่านแล้วครับบ่าวคอนเทศใส่กะละมังให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม กบพี่น้องตัวมึงใหญ่หนึ่งได้สองตัวครับตัวหนึ่งตายได้หอดปลาไหลครับผม ตัวปลาไหลกับตัวใหญ่ครับ กุ้งมีแต่ตัวงามเลยครับพี่น้อง ปลากระเดิดปลาขาวครับกระปูอุ้ยแมงกะเต่าพี่น้องถือว่าสุดยอดความมันอีหลีครับมื้อนี้เฮ้ย ครับพี่น้องคักขนาดเลยครับ บ่าวคอนก็สิเอากบแยกกบแยกปูแยกปลาออกครับบาน เครื่องเสียงเพิ่นก็เปิดเนาะครับเนาะบ่าวคอนก็เที่ยวปิดเที่ยวเปิดอยู่ครับ โอ้น้องกอนจับเยียนออกไปพุ่นบ่ นะกระมังมาใส่ปลาเขาน้องกอน เฮ้ย ปลากระเดินห่อไว้แต่ตาเข็ดปลากระเตาครับผม กินกับลวกผักกูดผักน้ำโอ้ยสุดยอดความแซ่บครับ เฮาบ่ต้องคั่วเนาะครับเนาะตากเบิดโตครับให้เพิ่นมีรสชาติขมหน่อยๆครับ ยามมาตำ ก็สิแซ่บครับ แมงกะตอก็ได้ สี่ตัวพี่น้องสี่ตัว เนาะ คือหาวแท้แมงกะตอ เอาน้องก้อนเลือกซอยกันเร็วเร็วเร็ว ปลาออกเด้อ ปลากันหลายๆขนาดปลาซิวหางแดง ปลากระเดิดกับผู้ดีครับพี่น้อง ผู้ดีปลากระเตา
ตัวแบบนั้น
ก่อนกุ้งใหญ่บ่ เลือกแล้วค่อยทายพี่ให้น้องเมืองอีกทีนึง ครับเบาขอนเลือกเรียบร้อยครับผมโอ้ยพี่น้องของแต่ละกุ้ง เดี๋ยวเป็นถ้วยบางใหญ่เลยครับผม มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆครับผม ส่วนปลาเขาก็ ปลากบครับปลาไหลปีนทอง <laughs>
เสียงหัว
นี่ครับ หลายๆอีหลีครับผมถือว่าสุดยอดเนาะครับเนาะ มา